สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้นะครับธีระพลคนบ้านนอกนะครับสิพาพี่น้องไปเบิงแก้วมังกรนะครับผมไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายครับมื้อนี้ครับธีระพลคนบ้านนอกสิพาพี่น้องนะครับมาเบิงสวนแก้วมังกรครับผมในชุมชนนะครับเดี๋ยวตามไปกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เข้ามาด้านในนะครับผม แบบงามนะครับพี่น้องครับ สวนแก้วมังกรนะครับในชุมชนของเพิ่นนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับโอ้ แบบสวยครับแบบสวยครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม นี่ครับ แบบงามครับปลากล้วยมีฟอร์มครับพี่น้อง เดี๋ยวสียางลบครับพี่น้องมีสามล็อกนะครับพี่น้องครับ โอ้บอลแมนสามล็อกเลยพี่น้องหลายแห้งครับ แบบหลายครับพี่น้องครับ งานไปบงใดก็มีแต่ต้นแก้วมังกรพี่น้องครับ <coughs> นี่ครับ แม่นเมดแล้วครับพี่น้องไปทั้งพูนครับ แต่ว่าผมพามาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งขาวๆนะครับ แบบหลายนะครับพี่น้องครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับมีแต่แก้วมังกรนะครับพี่น้อง โอ้เพิ่งเขามาสวนเพิ่นเทือแรกนะครับผม สุดยอดแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับ กำลังออกดอกกระมี่นะครับผม นี่ครับ หลายครับพี่น้องครับ อีกหลายชุดอยู่พี่น้องครับผมงามแห้งครับ โอ้ฝ่าห้องแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยครับสวนแก้วมังกรนะครับพี่น้องของคุณต้านะครับปัทมนันท์นะครับอินทมาศนะครับผม นี่นะครับผม แบบงามครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะครับปลา สวนแก้วมังกรก่อน วันนี้ครับพี่น้องครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้ธีระพลคนบ้านนอกด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ